สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาซ่อมขาเต็นท์นะครับสำหรับท่านที่ใช้เต็นท์พับนะ ใช้ไปนานๆผมว่าต้องเจออาการนี้นะครับนี่โครงมันหักนะครับบางทีขยับอ่ะพับเข้าพับออกเงี้ยมากๆโครงมันหักถ้าเราไปซื้อนะครับก้านหนึ่งมันจะมาเป็นคู่จะอยู่ประมาณที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ ถ้าเราซื้อเรามาเปลี่ยนก็ได้แต่สำหรับท่านที่ต้องการใช้ฉุกเฉินนะแบบเร่งด่วน ต้องการใช้แบบด่วนเนี้ยเราไม่มีเวลาไปซื้อนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาซ่อมกันหรือใครนะครับที่ไม่อยากซื้ออาจจะซ่อมแบบผมก็ได้มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันดับแรกเราต้องทำการถอดขาตัวนี้ออกมาก่อนโครงตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเอามาซ่อมด้านนอกนะครับครับ เราก็เอาครีมจับไว้ด้านหนึ่ง จับไว้ฝั่งตัวเมียนะครับ จับไว้ คลายฝั่งนี้ออก นะครับแล้วก็ดึงออกมาได้เลย ยกออกมาอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราไปซ่อมด้านนอกกันนะครับ อันนี้นะครับตัวล่างเราก็ถอดออกเหมือนกัน แล้วเราถอดมายังไงครับก็จำไว้ด้วยนะ จะได้ใส่เหมือนเดิมนะครับ ถอดออกมาเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้สองขาเงี้ยมาเดี๋ยวเราไปซ่อมกันนะครับ อ่านี่นะครับนี่ตัวที่เราจะซ่อม เราก็เตรียมท่อ พี วี ซี นะครับท่อ พี วี ซี แต่ตัวนี้ของผมเป็นตัวเหลือใช้ครับผมเอาเศษๆมาใช้ นี่เดี๋ยวเราก็เอาไปทำการลนไฟหรือให้ความร้อนนะครับ แต่ของผมอ่ะอย่างที่บอกของผมมีตัวนี้อยู่แล้วผมก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีตัวเนี่ยโบร้อนนะครับโบลมร้อนเราสามารถไปลนไฟได้เตาแก๊สได้นะครับ เราไปลนไฟเตาแก๊สมันร้อนเสร็จนิ่มๆเราก็ใช้ครีมบีบนะครับให้มันแบนๆนะครับ แล้วเราก็กะนี่ให้มันอ้วนๆพอดีรูนะครับ บีบให้เข้าไปให้ได้ พอถ้าส่วนเกินมาเดี๋ยวเราก็ทำการตัดนะครับแต่อันนี้เราบีบไปก่อน เราใช้ครีมบีบ บีบให้กะประมาณว่าเราเข้าภายในรูได้นะครับเนี่ยรูมันจะอ้วนๆเราก็กะให้เข้าได้ เราต้องการความยาวขนาดไหนก็แล้วแต่ชอบนะครับแต่ของผมที่มันใช้ตัวนี้เพราะเป็นเศษเหลือใช้มา นี่เราก็กะ เดี๋ยวส่วนเกินนะครับเราก็ทำการตัดออก ให้เข้ารูได้ ดูกะให้เข้ารูได้เสร็จแล้วก็ตัดออกนะครับส่วนเกินที่เหลือ มาเดี๋ยวเรามาลมร้อนนี่ให้ทั่วๆเลยอ่านี่นะครับหลังจากที่เราบี้ท่อให้แบนเรียบร้อยนี่หน้าตาจะประมาณนี้ แล้วก็เรามาทำการวัด ส่วนเกินนะครับส่วนเกินเราทำการตัดออกจะใช้เลื่อยก็ได้นะครับ อ่าเลื่อยก็ได้หรือถ้ามีพวกตัวอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับตัด วงเดือนจิ๋วนะครับ ตัดออก ให้สามารถใส่เข้าไปในท่อได้อ่าเราก็มาทำการตัดเลยนะครับ ที่เรากะไว้นะครับ ดู ให้เข้าไปในท่อได้นะครับ เราก็ตัดเลยถ้าใครไม่มีตัวอย่างเงี้ยเราก็ใช้เลื่อยก็ได้นะครับใช้เลื่อยค่อยๆตัดไป อันนี้ค่อยๆกดนะครับค่อยๆกดก็ระวังมือนิดนึง บางคนอาจจะบอกจะเสียวมือแทนแต่ของผมค่อยๆกดนะไม่ได้เร็วไม่ได้อะไรมันค่อยๆปั่นนะครับเอามาตรงกลางเสร็จแล้วก็เปลี่ยนด้าน เปลี่ยนด้านนะครับอย่าให้เข้าใกล้มือนะอันตรายแล้วก็ค่อยๆ อ่านี่นะครับหลังจากที่เราตัดได้แล้วนะเราก็มาเสียบนี่ กะให้มันเสียบเข้าไปในรูได้นะครับ เสียบได้ แล้วก็เสียบสองฝั่งเข้าหากัน นี่เรียบร้อย แล้วเราเจาะรูตรงกลางนะครับหัวท้ายเราก็ใส่ไอ้นี่นิดนึงใส่น็อตนิดนึงนะครับ เนี่ยแข็งแรงเลยนะ เพราะท่อมันจะแน่นอยู่ข้างในตัวเหล็กพอดีนะครับ อ่านี่นะครับเราก็มาทำการเจาะรอยน็อตได้เลย นี่เรียบร้อย เราก็ทำทั้งสองฝั่งเลยนะครับ กะดูนะครับ อยู่ตรงกลางนี่ดู นี่ความยาวนะครับดูความยาวอยู่ปลายๆเจาะช่วงปลายๆมันก็จะแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงเลย แล้วเราก็มาเจาะรูตรงกลางร้อยน็อตอีกทีนึง เป็นอันเสร็จนะครับแล้วเราก็ไปประกอบคืนที่เดิมได้ แต่ถ้าใครไม่ทำแบบนี้นะครับจะไปซื้อก็ได้ ก็จะเห็นว่าเป็นคู่เป็นกากบาทนะครับจะเป็นคู่ก็เหมือนสองอันแต่เป็นกากบาทมาให้อย่างเงี้ยก็อยู่ประมาณสักสองร้อยบาท สองร้อยบาทหรือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับยังไม่รวมส่งนะ แต่ถ้าใครใช้งานด่วนนะทำแบบผมก็ได้แข็งแรงเหมือนกันนะครับทำอย่างนี้อยู่ได้นานเลย ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะไม่แข็งแรงแข็งแรงแน่นอนครับ มาเรามาเจาะรูอีกตัวกัน อย่างนี้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเจาะรูตรงกลางเพื่อสำหรับยึดน็อตตรงกลางเมื่อกี้ที่ที่มันขาดใช่ไหมครับตรงเสาตรงกลางมันเนี่ย เดี๋ยวเราไปใส่กันที่คืนที่เดิมกันครับ แน่นนะครับแข็งแรงนะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะหักอีกไม่หักนะครับ แต่ถ้าเรามีตัวยาวยิ่งยาวยิ่งดีนะครับมันจะยิ่งให้ค้ำนะครับ แต่ผมผมอย่างที่บอกผมหาเศษเหลือใช้มาทำ ไม่ได้เอาตัวยาวมาก ของผมตัวนี้เต็นท์ของผมคือกลางต้องบอกว่ากางถาวรเลยนานๆถึงจะเก็บทีนะครับถ้าไม่มีอะไรจำเป็นอ่ะผมก็ไม่ค่อยได้เก็บจะกางทิ้งไว้เลยแต่สำหรับพวกพ่อค้าแม่ค้าที่จะพับเข้าพับออกบ่อยๆนะครับใช้ตัวยาวเลยก็ดีนะครับมันจะค้ำอาจจะสะดวกนะครับ มันจะค้ำนะครับช่วยเพิ่มความแข็งแรงได้เยอะ นะครับเราก็มาเริ่มใส่จากตัวบนก่อน อืมก็เหมือนเดิมนะครับไม่ถอดมายังไงก็ใส่ไปอย่างนั้น ไม่พอหลวมๆนิดนึงนะครับขยับไม่ยากมากนะ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ แล้วก็เราก็มาใส่ตัวกลางไล่ใส่กัน นี่ครับตัวกลางที่มันหักมานะ เราก็ใส่ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ ก็มาใส่ตัวล่างก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถอดมาไงก็ใส่ไปตามเดิมนะครับ โอเคอันเสร็จเรียบร้อย อ่านี่นะครับ นี่เรียบร้อยนะแข็งแรง อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับตอนนี้แดดมันแรงอยู่ นี่นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ อ่าดูไม่คอนนะครับ ใช้ได้แข็งแรง นี่ลองเขย่านะครับนี่เขย่าก็แน่นนะ เนี่ยเขย่านะครับแน่นเลย ไม่มีปัญหานะครับ ใครจะใช้แบบนี้ทำถาวรเลยก็ได้หรือทำชั่วคราวก็ได้แล้วรอซื้อใหม่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ตามสะดวก อ่านี่นะครับ แข็งแรงแล้ว จากตรงนี้ครับตรงนี้ที่หักนะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แข็งแรง สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ